สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็ม มอเตอร์มหาสารคามครับ วันนี้พามาชมเจ้า อ่า ฮีโน่ เอส เจ็ดร้อย นะครับ คัน แปดล้อนะครับ ที่ อ่า รีวิวไว้นะครับ ก็ลูกค้า ซื้อไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอามาเปลี่ยนหัวใหม่ แล้วก็ เพิ่ม อ่า เพลาหลังนะครับ เป็น สิบสอง ล้อนะครับ สองเพลานะครับ ก็ เดี๋ยวไปชมกันครับ โอ้ ทำลมครับทำลม นี่เปลี่ยน เปลี่ยนเพลา เพลาหลังนะครับ เป็น อ่า เพลาคู่นะครับ เป็นเพลาคู่ จากแปดล้อเป็น สิบสองล้อครับนะครับ จัดการเรียบร้อยครับนะครับ สองเพลาหลัง แล้วก็เปลี่ยนเป็น แท่นแหนบ ครับเอาหกจี สวยงามครับ ลูกค้าซื้อ อ่า หัวเก๋งมาเปลี่ยนใหม่นะครับ หัวเก่าดีอยู่นะครับ หัวเก่า ครับ ประกอบโดยทีมช่างมืออาชีพครับ เครื่องยนต์ เอ โอ เก้า นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ขยับ ขยับ เพลาหน้า เพลาหน้าตัวนี้นะครับ เพลา เพลาตามเนี่ย ขยับมาอีกประมาณ สามสิบ สี่สิบเซน ขยับไปข้างหน้า หัวใหม่ครับหัวใหม่ โอ้ งาม เกิดปัญหานิดหน่อยครับอุบัติเหตุนะครับ ใน หม้อลมตัวนี้นะครับ รั่วนะครับ รั่วตรงนี้นะครับแต่ส่วนอื่นคือเรียบร้อย แล้ว นะครับ ก็สวยงามครับ รถเก๋งสภาพ ซื้อมาได้สวยมากๆครับอันนี้คือลูกค้า ไปซื้อเองนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ สวยงามครับ โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมเอ็ม มอเตอร์มหาสารคามครับ ท่านใดที่สนใจรถ บรรทุกนะครับ เก่านอกนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับหกล้อแปดล้อสิบล้อสิบสองล้อนะครับ ก็สนใจนะครับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้าครับผมเอ็ม มอเตอร์มหาสารคามยินดีรับใช้ ให้บริการทุกท่านครับสวัสดีครับ